แล้วเวลาผมทำอาบอบนวดสามสิบปีก่อน มันเป็นแค่ส
ให้ทั้งประเทศแต่ว่าผมทำดีที่สุดแล้ว ถ้าแม้เขาไม่เอา
มีมันบ่ถูก เหมือนครูบาอันนั้นน่ะครูบาตนนึงอ่ะบอกฮู้ครูบาไหนยังบอกฮู้เตื้อว่าครูบาคือคนไหน ครูบาน่ะครูบาครูบาแหมตนนึงอ่ะ ครูบาแหมตนนึงที่ว่าเวลาเปิ้นเทศต่อหน้าโยมนี่นะเปิ้นก็จะสำรวมนะญาติโยมตั้งหลายขอให้ญาติโยมรักษาศีลเนอบำเพ็ญภาวนา ฮือตานนี่นะ เวลาเวลาเปิ้นอู้เวลาเปิ้นอู้ต่อหน้าญาติโยมมันน่ะฆราวาสนี่นะเออญาติโยม อยู่ในศีลในธรรมนะอย่าผิดลูกผิดเมียเขา มันให้ทานรักษาศีลนะโยมอ่ะอ่ะเวลาอยู่ต่อหน้าโยมมันน่ะอู้เป็นกรรมเป็นกรรม อู้ดีแล้ว อืม แต่อันป้าจายโทรมา ป้าจายโทรมานะป้าจายโทรมานะไลฟ์สดอยู่เนี่ย มันเฮาไลฟ์สดนี่นะ ป้าจายโทรมาจ้าลืมปิดเสียงจ้าลืมปิดเสียงเจ้าป้าจายโทรมาเด้อครูบาเปลี่ยนเสียงอีก เปลี่ยนเสียง เปลี่ยนเสียงเออจะได้ตะกี้กำลังเทศโปรดญาติโยมอยู่นะ เปลี่ยนเสียงปอป้าจายโทรมาอ้ายว่าจะได้เจ้า อ้ายจะได้เจ้า เจ้าถูกขังอยู่นี่นะอ้าย อ้ายถึงบ้านแล้วกับเจ้าอ้าย เออ มาหาน้องแฮมเนอร์อันนี้อันนี้น้องกำลังเทศอยู่นะอ้าย เดี๋ยวเดี๋ยวน้องจะแบบ อันนี้ก่อนเนอร์อ้ายเนอร์ เออน้องเทศหันกำนึงยังมาแล้วเตื้อนี่กำลังหลอกมันอยู่นี่มันกำลังโอนทำบุญกันอยู่ ทำเตื้อก่อนเนอะอ้าย หาเงินก่อน อ้ายก็อย่าใช้เงินนักเนอะ เสี่ยงหลายแล้วเนอะอ้าย อย่าใช้เงินนักเนอะอ้ายเนอะฮักอ้ายเนอะ ก็เดี๋ยวอู้กับญาติโยมกำนึงก่อนนะอ้าย เออ กำลังจะหลอกคือมันทำบุญอยู่นี่อ้าย กำลังหลอกคือมันทำบุญอยู่อ้าย นี่จะชวนมันปล่อยโคปล่อยควายนี่อ้าย เออกำลังแปะบัญชีอยู่เนี่ยอ้าย เดี๋ยวสักการมันทำบุญกันก่อนเนอะคือมันโอนมาก่อนนะอ้ายนะ อืมบัดนี้ยังมามีเงินเตออ้าย เออเจอกันนะอ้ายรักนะอ้าย จ้ากุฏิหกนะอ้ายเนอะ เจ้าอ้ายอ้ายอย่ามาผิดกุฏินะเจ้า เจอกันนะเจ้า เอีย เอีย กะทิอู้กับญาติโยมนี่นะมามาดขึมสำรวมอันนั้นอันนี้กะทิอู้กับพระจายนี่ เออ อ่าเอีย ไอ้ไอ้ไอ้กุกคำ <laughs> เสี่ยงหลายอ่ะเสี่ยงหลายแต่ค่ะเสี่ยงหลาย อืมอันนี้ก็เสี่ยงหลายแล้วนะนะไอ้เออแต่ว่ากับเพิ่งให้ไปปัจจัยกับไอ้ ซื้อหมดแล้วกับไอ้หมดแล้วกับไอ้แต่ว่ากับเพิ่งฮื้อไปโล เออ แต่ว่านี่ล่ะแต่ว่าก็โอนขึ้นแล้วล่ะปั่นห้าเอาไปเอาไปเสี่ยงใดเอาไปเสี่ยงตังใดหมดละไอ้ ปอปอกาแต่เจ้าก็โอนแหมแล้วลูก สองปันแล้วนะแต่เจ้าว่าแต่เจ้าก็โอนให้สองปันแล้วนะอาย ฮะ บปอกาโอ้จะได้มาใช้เงินนักละอาย ช่วงนี้น้องกับบมีกิจนิมนต์นะอาย บาทก็บ่ได้บินอายตื่นบ่ทัน ตื่นสายอาย บ่ทันบิณฑบาตเลยอาย บอกให้มีปัจจัยอะอายมันบอกมีคนตายอะอาย คนคนก็บอกให้ตายอะอาย บอกมีเลยสวดอภิธรรมก็บ่ได้เลยโอ้ยใส่ซองซาวซาวอาย มันบอกให้ใส่เงินกันนะอาย เออมันอืม มันขี้ทีอ่ะ เออมันบอกใส่เงินน่ะ มันใส่ซองละซาวบ่ได้อ้ายมันบอกปอ นับแล้วมันบอกปออ้าย แต่ว่าก็นับแล้วอ้ายมันบอกปออ่ะ เนี่ยโอ้สวดตั้งหลายหลายรอบละอ้ายมันแบบปออ่ะ ได้มาแบบปอปันนะอ้ายแต่คือเนี่ยแต่ว่าเนี่ยเนี่ย เนี่ยเรื่องจริงทั้งนั้น เรื่องจริง อ่ะเรื่องจริงไหม เรื่องจริงก็ครูบานี่แหละอันครูบาอาจจะไม่ได้พูดขนาดนี้แต่ว่าในความจริงมันมีแบบนี้ มันมีเลยเสียงสองเสียงสามเนี่ยเออ เอออืม ว่าว่าไดอายคืนนี้จะมาบอกอายมาเนอ อย่าลืมซื้ออันนั้นฮือฮือ ฮือเข่าตัวนะอายนะอย่าลืมซื้อน้องตัวเนอะอาย ไออย่างนั้นที่เปิ้นขายอะตรงประตูท่าแพอะอาย ประตูท่าแพที่เปิ้นขายอะข้าวต้มมาอาย เออใครอยากข้าวต้มอะ บ่แบบมีไผ่ใส่บาตรที่กินน่ะใครอยากเนอะแล้วก็บัวลอยด้วยแต่อายร้านนั้นน่ะมันอยู่ใกล้กันน่ะ บัวลอยอันนั้นน่ะลำขนาดใครอยากไปกินแต่ว่ามันไปบ่ได้อะ เออมันไปบ่ได้อะเปิ้นบ่ขายคือเป็นตู้เจ้ากลางคืนน่ะ ไอ้ซื้อมาไอ้ซื้อมาคือน้องตัวน่ะเจ้า เจ้าไอ้เจอกันนะเจ้ากุฏิหกนะไอ้ กุฏิหกนะไอ้นะอย่าไปผิดกุฏินะไอ้นะ โอเคเจ้า <laughs> จริงไหมเรื่องจริงไหมเรื่องจริงเรื่องจริงทั้งนั้นแหละที่พูดมา อืม กะทิอู้กับป้าจายนี่อ้ายตึงคำตึงคำอืม นะคะ <laughs> อืม อืม พุทโธธัมโมสังโฆไปแล้วนะเนี่ยทิ้งไว้ให้หาแค่นี้แหละพอจบ เจอกันเจอกันเจอกันครั้งหน้านะเอาไม่ใช่เจอกันนะอ้ายแล้วเจอกันนะอ้ายนะ เออเดี๋ยวเทศแถมกำนึงก่อนนะอ้ายอันนี้มันยังบอกไปกันเนี่ยมันอยู่กันตั้งเจ็ดร้อยกว่าคนนะอ้ายเออมันก็บอกโอนเงินให้น้องอ่ะ บติดกันเทศเลยอ้ายบอกมีไผ่ติดกันเทศเลยอ่ะ น้องจะจะเทศแหมน้อยนะ น้องขออู้แหมน้อยก่อนนะอ้ายเนอะเดี๋ยวค่อยลงนะอ้ายแล้วเดี๋ยวเจอกันนะนะเจอกันนะเจ้า เจ้า วันพุธวันพุธมาช่วยอีน้องบิณฑบาตด้วยนะเจ้า มาเดินตามน้องตัวนะเจ้ามาถือย่ามมือน้องตัวเด้อเด็กวัดมันมาอยู่เจ้าละอ่อนมันมาอยู่ ละอ่อนมันมาอยู่พระน้อยก็บ่มีอ้ายมากับอ้ายมากับน้องค่ะ เออไอ้ไอ้ไอ้มานอนวัดเลยก็ได้อ้าย เจ้าไอ้มานอนวัดเลยนะเจ้า ก็เช้ามืดอ่ะอ้ายจะได้ตื่นบิณฑบาตด้วยกันนะก็น้องก็เป็นคนบินน่ะอ้ายก็เป็นคนถือย่ามมือน้องอ่ะ สองคนผัวเมียเฮาอย่างเงี้ยอ้าย feel feel ผัวเมียอ้ายน้องเป็นคนบิณฑบาตอ้ายก็เป็นคนถือย่ามแล้วก็ตัวหลังอ่ะ ตัวหลังน้องไปอ่ะ นะ feel ไง feel แฟนไงอ้ายบอกมีไผ่ฮู้ดอกไม่มีไม่บอกว่ามีไม่มีไผ่ฮู้ บอกมีไผ่สงสัยดอก อืมน้องบอกเคยบอกไผ่น้องก็บอกว่าเป็นลูกศิษย์อีกอ่ะ อืม บอกมีไผ่สงสัยป้ออาจารย์มันก็บอกฮู้ขโยมบอกมีไผ่ฮู้สักคนน่ะขโยมอ่ะ เปิ้นบอกฮู้หรอกเขาก็บอกว่าเป็นละอ่อน อืมเป็นละอ่อนอีกอ่ะเป็นลูกเป็นหลานอีอ่ะเปิ้นบอกสงสัยหรอก บ่มีไผรู้หรอกน้องบอกว่าเป็นลูกเป็นหลาน นะเจ้าอ้าย นะเจ้าตื่นเช้าจะได้ไปบิณฑบาตด้วยกันนะเจ้า เจ้าฮักอ้ายนะเจ้า โอเคนะเจ้า เจ้า คือเติงหานะอ้ายนะอาบน้ำมือหอมๆนะอ้าย อาบน้ำมือหอมๆเนอะ นะอ้ายเนอะ เจ้า ฮักอ้ายนะเจ้า เจ้าใดก็ อ๋อขอฮื้อน้องโอนฮื้อเลยก่อนอีกะ เอาเจ้าใดพันห้าค่ะโอเคค่ะ โอเคเจ้าพันห้าค่ะ แล้วก็อีกห้าร้อยค่อยมาเอากับเจ้าอ๋อคือน้องโอนฮื้อก่อนห้าร้อยแล้วก็อีกห้าร้อยเดี๋ยวค่อยมาเอา ที่วัดนะเจ้าโอเคได้เจ้า
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ให้ให้ยายจ้อยด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย